สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ สวัสดีครับผมดรชาลอนะครับ ในช่วงของ ทันกฎหมายแวดวงกฎหมายครับผมดรชา เมื่อหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาท่านผู้ฟังครับมันมีประเด็นที่น่าสนใจเรื่องของการนำเสนอข่าว เกี่ยวกับเรื่องของธุรกรรมการเงินทางออนไลน์ ปรากฏว่ามันมีการดูดเงินจากบัญชี สร้างความตระหนึกตกตระหลึงให้กับประชาชนอย่างมาก และนำไปสู่เรื่องของปรากฏการณ์ที่ลูกค้าธนาคารพาณิชย์จำนวนมาก ถูกหักเงินจากบัญชีแบบผิดปกติ และติดต่อกันหลายครั้ง จากการผูกกับ นะบัญชีที่ผูกกับธนาคาร บัญชีธนาคารที่มีบัตรเครดิตและบัตรเดบิต สร้างความแตกตื่นในวงกว้าง และวันนี้ก็อยู่ระหว่างการคลี่ปมปัญหาหลังกระแสข่าว เกิดขึ้นในช่วงของสัปดาห์ที่แล้ว อาจจะมีข่าวดีเรื่องของการป้องกันเยียวยานะครับเพราะ แทบจะทันทีที่ เกิดเรื่องขึ้นนะครับท่าน พลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีก็ นะครับดำเนินการนะครับออกมา แสดงอาการเป็นห่วงและมีมาตรการพิเศษ ให้ทางด้านของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาคอมเมนต์ทำหน้าที่พร้อมชี้แจงปัญหาที่เกิดขึ้นภายใน 2-3 วันข้างหน้า ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ธุรกรรมการเงินเกิดแบบ ที่มันดูดเงินแบบง่ายๆแบบนี้ <laughs> มันเกิดขึ้นได้ยังไง ฮะ ก็เดือดร้อนทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทย <laughs> และก็กระทรวงการคลังนะครับต้องไปสำรวจว่าธุรกิจที่มันเป็นลักษณะที่ นะครับดูดเงินง่ายแบบนี้เนี่ยมันมีช่องว่าง ให้เกิดขึ้นได้อย่างไร นะเรามาติดตามประเด็นเรื่องนี้ท่านผู้ฟังครับเป็นประเด็นที่ สร้างความหวาดกลัวและเป็น Talk of the Town อีกหนึ่ง เรื่องเช่นเดียวกัน ข้อมูลที่น่าสนใจท่านผู้ฟังครับ ข้อมูลยอดรวมบัตรที่เข้าข่ายผิดปกติ ระหว่างวันที่1ถึง17ตุลาคม นะรวมทั้งสิ้น 17,000 บัตร นะแบ่งเป็นรายการผิดปกติอย่างละครึ่ง ระหว่างบัตรเดบิตและก็บัตรเครดิต มูลค่าความเสียหายบัตร เครดิตนี้ประมาณ100ล้านบาทส่วนบัตรเดบิตนั้นอยู่ที่ประมาณ30ล้านบาท ว้าวไม่ธรรมดานะท่านฟัง แค่ประมาณ10กว่าวันนี่นะฮะ หมดไปก็130ล้าน เรื่องนี้นะฮะสมาคมทหารธนาคารไทยนะครับสมาคมธนาคารไทยก็มีการระบุ ข้อมูลว่า ปัญหาทั้งหมดทั้งมวลนี่อาจเกิดขึ้นจากการที่มิจฉาชีพสุ่มข้อมูลบัตรและนำไปสวมรอยทำธุรกรรมผ่านร้านค้าออนไลน์ ในต่างประเทศ ที่ไม่มีการใช้ One Time Passport หรือ OTP ทั้งหมดนี่นะฮะท่านผู้ฟังครับมาจากธุรกรรมการซื้อขายสินค้าผ่านออนไลน์ และเป็นการ ซื้อขายกับร้านค้าในต่างประเทศ ที่มีมูลค่าไม่มากนัก อ้าวเห็นไหมเดี๋ยวนี้ออนไลน์สั่งทั้ง Lazada สั่งทั้ง ไอ้ Shopee อะไรทั้งหลายนะฮะเราต้องทำธุรกรรมกับ ร้านค้าออนไลน์ที่อยู่ที่ต่างประเทศดังนั้นเมื่อเราทำธุรกรรมผ่านบัตร เครดิตบัตรเดบิต นะเมื่อเขารู้บัตรเราไปแล้วใช่ไหมเขาก็สามารถนะ ได้ข้อมูลจากเรา ดังนั้น ก็ นะช่องทางของมิจฉาชีพก็มีช่องทางในการศึกษาช่องทางว่าจะดูดเงินยังไงนะ ตรงนี้นะครับท่านผบ.ตร.นะครับ พลตำรวจเอกสุวัสดิ์ แจ้งยอดสุขนะครับก็ได้มีข้อสั่งการ ให้ทีมสืบสวนสอบสวน จับกุมปราบปรามภัยสื่อสังคมออนไลน์ทุกรูปแบบ พร้อมขยายผลถึง เครือข่ายของผู้กระทำความผิดตามขั้นตอนของกฎหมายอย่างเด็ดขาด จริงจัง เป็นผล และ เห็นผลและเป็นรูปธรรม ส่วนทางด้านของ DES นะครับกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมก็มีการขยับเช่นเดียวกัน <laughs> มีการแจ้งเตือนภัยที่เกิดขึ้นจากการคุกคาม ทางไซเบอร์ และ อยู่ระหว่างการออกร่างพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการควบคุมธุรกิจ บริการแพลตฟอร์มดิจิทัล ที่ ต้องแจ้งให้กับ ราชการทราบหรือหน่วยงานทราบนะครับโดยแพลตฟอร์มดิจิทัลที่ทำการธุรกิจออนไลน์ เมื่อมีการซื้อขาย มีการโอนเงิน ต้องมาจดแจ้งการประกอบธุรกิจกับภาครัฐและมีการยืนยันตัวตน หากแล้วเสร็จ คาดว่าสามารถรับมือกับภัยคุกคามที่อาจจะเกิดขึ้นได้ นะครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับก็มีการออกมาให้ข้อมูลนะครับ ว่าตอนนี้ได้ร่วมมือกับทางด้านของสมาคมธนาคารแห่งประเทศไทย ประกาศกำหนดมาตรการเพิ่มเติมเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหา มีการยกระดับ ความเข้มข้นในการตรวจจับธุรกรรมที่ผิดปกติ ทั้งครอบคลุมถึงธุรกรรมที่มี เงินจำนวนต่ำ และที่มีความถี่สูง คือถ้ามาก้อนใหญ่ เดี๋ยวมันจะเกิดการ ตรวจสอบไงหรือตกหรือแบงก์เอง ก็อาจจะผิดสังเกตแต่ทีนี้มันยอดต่ำ500 1,000แต่มาทีปั๊บวันหนึ่ง 4-5 รอบมันก็หลายตังค์นะแล้วก็ หลายราย ก็ได้รับความเสียหายเยอะ จำนวนรายเล็กๆปลาซิวปลาสร้อยรวมกันโอ้โหก็เป็นกองทัพปลาสิครับ ดังนั้น ธนาคารแห่งประเทศไทยก็บอกว่า พร้อมรับประกันหากตรวจสอบว่าลูกค้าได้รับผลกระทบจากการทุจริตกรณีบัตรเดบิตลูกค้าจะได้รับคืน เงินภายใน5วันทำการ ส่วนบัตรเครดิตธนาคารจะยกเลิกรายการดังกล่าว และนอกจากนี้ก็จะมีการเฝ้าติดตามกิจกรรมจากต่างประเทศ เป็น กรณีพิเศษเช่นเดียวกัน นะครับ จึงเห็นได้ว่า หลังจากที่ท่านนายก <laughs> ใส่ หลายหน่วยนะครับต้องขยับตัวนะครับสำนักงานแห่งชาติ นะธนาคารแห่งประเทศไทย นะครับสมาคมธนาคาร กระทรวงดิจิทัล นะครับก็ต้องขยับตัวไม่นั้นโดนแน่ <laughs> นายกลงแซ่แน่ นะครับ ก็มีการขยับในการกระตือรือร้นอย่างเต็มที่เพื่อรักษาผลประโยชน์ให้กับ คนไทย นะครับอย่างไรก็ตาม ท่านผู้ฟังครับความไม่ประมาทเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ระหว่างที่รอกฎหมายใหม่ นะครับประชาชนก็ จะต้องสังเกตตัวเองด้วยนะครับต้องช่วยเหลือตนเองมีการเฝ้าระวังจากการใช้ธุรกรรมผ่านช่องทางออนไลน์ นะครับ นอกจากประเด็นเรื่องเงินแล้ว ระวังเรื่องของข้อมูล Data ของท่านบัตรเครดิต ที่อาจรั่วไหล นะครับไปยังบริษัทที่อยู่ต่างประเทศ เป็นสิ่งที่อันตรายมากกว่า เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นใหม่ แต่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาหลายรอบหรือ มานานแล้วแต่ว่ามีการหยุด การกระทำไประยะหนึ่ง นะครับ ดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ของสถาบันทางการเงิน ต้องมีมาตรการป้องกัน ดูแลลูกค้า ให้ได้ มากที่สุด และหน่วยงานรัฐจะทำอย่างไร มิให้กฎหมายนั้น ไล่ตามหรือวิ่งตามปัญหาที่เกิดขึ้น โดยทุกฝ่ายนั้น ต่างไม่นิ่งนอนใจเช่นเดียวกันโอเคนะครับก็ถือว่าเป็นการป้องกันปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของธุรกรรมออนไลน์ นะครับ เช่นเดิมนะครับก่อนจากกันนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องดร.ชัยด้วยช่วงนี้ ต้องการกำลังใจ
ไอ้หนุ่มหน้ามน
วันนี้ขออนุญาตลาท่านผู้ฟังไปก่อนสวัสดีครับ
คน ประโคนชัย น้ำใจงามน้ำไพเราะ ชะมอด็อกเตอร์ชา ชาลอชา ด็อกเตอร์ชาลอชา ชาลอชา ด็อกเตอร์ชาลอชา เส้นทางชีวิต สองมือลิขิตมา ต่อสู้กับโชคชะตา สมญานามตามร่ำลือ เรื่องราวดีๆ ให้น้องพี่ได้ปรึกษา ทางด้านกฎหมายวิชา ใครอย่ามาเอาเปรียบเรา ชาลอชา ด็อกเตอร์ชาลอชา ชาลอชา ด็อกเตอร์ชาลอชา ไอ้หนุ่มหน้ามน คนอีสานใต้ ไม่เคยทอดทิ้งใคร จำชื่อผมไว้ด็อกเตอร์ชาลอ ชาลอชา ด็อกเตอร์ชาลอชา ชาลอชา ด็อกเตอร์ชาลอชา